สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับ BanGDream อีกแล้วก็
Okay.
สุ่มนี่ว่าตู้ฟรีเนี่ยสุ่มโอ้โหผมสุ่มมาหลายวันแล้วเนี่ย จนแลกของได้เลย อันนี้ก็มาสุ่มอยู่ว่าเราจะได้5 ดาวหรือเปล่า ก็มาสุ่มเลยไม่รีรอ ว่าได้ปะก็มาสุ่มแป๊บแป๊บสักแป๊บ ออก4 ดาวให้ออก4 ดาวให้ออก3 ดาว ถ้าทองนี่ออก3 ดาวแต่ถ้า สีอะไรนะ มันก็ ไม่รู้เลย <laughs> สีรุ้ง สีรุ้งจะออก5 4 ดาว สีทองจะออก3 ดาว ถ้าสี เนี่ย3 ดาวมาแล้ว ถ้าเป็นสีแบบสีส้มแบบส้มจ๋าๆเลยแบบจ๋าปุ๊บมันออก กี่ดาวก็ไม่รู้จำไม่ได้
Hello, motherfucker.
ไม่ได้เบิ้ลด้วย นี่ได้มาแล้วไปคู่เลย ไปคู่ได้ซ้ำด้วย <laughs> โอเค นี่ก็ตัวเหมือนเดิม นี่แลกไปแล้วเรียบร้อยเราแลกส่งมาแล้ว ก็วันนี้เดี๋ยวดูเพลงด้วยว่ามีเพลง ก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่ได้เข้าหลายเพลงด้วย มีเพลงใหม่มาโอ้โห เพลงใหม่มากี่เพลง1 2 3 4 5 6 7 8 8เพลง แต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรมั่งนะก็มารับดีกว่า
Wow.
น่าจะผมอาจจะฟังแต่แบบไม่ค่อยได้เล่นแล้ว BanG Dream สุ่มอย่างเดียว รอแบบกิจกรรมแบบ แบบอะไรวะ รีดีกว่า กิจกรรมแบบที่พ่วงอนิเมะด้วย
Okay.
เก็บดูดิผมเก็บมา20,000แล้ว ตัวเกมนี้นะไม่ออกนะ ไม่ออกผมทุ่มไป25,000 25,000เพชรกี่รอบปะ เพชร2,500ประมาณ40กว่ารอบ ถึงปะ <laughs> แล้วก็มีแค่นี้แหละ ก็ไปเสียเวลาไปเยอะก็แค่นี้จริงๆ เพราะไม่มีอะไร BanG Dream มันมีแค่เล่นแต่ไปกับไอ้นี่เฉยแต่ผมไม่อยากเล่นว่ะแต่ที่ระดับท็อป ไปแค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย วันนี้ก็ มีเท่านี้จริงๆ ก็บ๊ายบาย